เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Roma X ตอนแรกว่า จะให้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของอะไรนะเปาพุนจินโอ้รู้สึกเปาพุนจินจะเกลือแล้วเกลือไม่ไหวเกลือไม่ไหวจริงๆเปาพุนจินก็กลับมาอยู่ Roma X เหมือนเดิมนี่แหละนะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกกับ Roma X ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ด้วยกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะทุกคนก็กลุ่ม Lucky Time ตอนนี้ยังเปิดรับสมาชิกอยู่เหมือนเดิมเปิดเรื่อยๆทุกคนก็ขอเพียงแค่แอดไลน์แอดเฮียเข้ามาแล้วก็ทักมาบอกเฮียว่าขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวเฮียส่งลิงก์ทางเข้ากลุ่มให้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ทุน700 บาทกับ Roma X จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 ก็ bet 6 บาทเลย200 bet 6 บาทที่200 let's go เปิดนี้ด้วยเปิดเทอร์โบด้วย เปิดเทอร์โบก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกโรม่า X เนี่ย มา ไม่ได้เจอกันนานดูที่สิงโตมันจะอารมณ์ดีให้เราฟันหรือเปล่าขวาไปก่อนเลยละกันนี่ไงอารมณ์ดีตบกูก่อนเลยละกัน อารมณ์ดีเพราะมีความสุขแทงไปก่อนบาปหลบได้โอ้โหโดดเป็นจิงโจ้ตรงกลางสิงโตต้อนรับแบบอบอุ่นเหมือนเดิม jili คือการต้อนรับแบบอบอุ่นนี่แหละคือการต้อนรับแบบครอบครัวฟันก็หลบได้กลับไปขวาเจอสิงโตเรียบร้อยรอบนี้ไม่ได้เหี้ยอะไรสักอย่างครับ ตักทิ้งดีไหมมือเนี่ยน่าจะเน่า มือเนี่ยน่าจะเน่าทุกคนจัดมา54ซื้อไป200ได้54 บาท น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล ซื้อไป219ได้54รู้สึกมือเนี่ยจะเน่าเกิน มือเฮียเนี่ยอย่างเน่าเลยบอก เปิดไปด้วยเดินทางสายกลางฮะนี่ไงเดินทางสายกลางขอจิ้มไปก่อนโอ้โหโดดเป็นกบขอย้ำอีกหนึ่งที โดดเป็นกบอีกแล้วครับด้านขวามา2ดาบโดดเป็นกบมึงก็เกินไป มึงจะโดดอะไรขนาดนั้นอาตบกูซะ พอใจมึงยังอะ ไปซ้ายอ้าวกูจะกดซ้ายโดนขวาเรียบร้อยโดนตบไป2ที ซื้อไป200ไม่ได้เฮียอะไรสักบาททิมในที่สุดมันก็ให้กูทิมแล้วก็ตบกูสวนเรียบร้อย ซื้อไป219ได้96มันมีอะไรเกลือกว่าค่ายนี้บ้างวะขอถามจริง มีค่ายไหนเกลือกว่าค่ายนี้บ้าง โคตรเกลือเลยค่าย jili นะ โคตรจะเกลือ หมดคำจะพูดจริงๆกับค่ายนี้ มึงหิวหรือไงไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นหรือว่ายังไงบอกหน่อย จิ้มก่อน ขอจิ้มหน่อยเถอะ ย้ำไปอีกหนึ่งทีสองดับฟาน ให้กูได้เล่นบ้างเถอะให้กูได้เล่นอย่างนี้บ้างเถอะเพื่อน ตรงกลางไปสี่โต อัพ ตบกูอีกแล้ว ซ้ายไม่เอาเอาตรงกลางโอ้โหมึงก็รอกูอยู่ตรงกลางกูก็เหลือจะเชื่อมึงเหลือเกิน ขาดทุนกูยังไม่ได้กำไรกูขาดทุนอีก3 บาท ไม่ต้องได้กำไรกันแล้ววันนี้ ไม่ต้องมีแล้วกำไร เอากำหมัดไปก่อนไหมมึงอ่ะ กำไรไม่ต้องเอากำหมัดไปก่อนไหมมึงอ่ะ ไหลไปก่อนข้างนอกหนึ่งที แล้วก็เข้าโบนัสมา ไม่ต้องเอาแล้วกำไรเอากำหมัดไหมมึงอ่ะ เปิดซ้ายบ้างดีกว่าอ้าวเปิดมากูก็โดนก่อนเลย กูเลยยังเชื่อมึงจริงๆกูซ้ายอีกรอบนึงอ่ะกูวันนี้กูเดินทางซ้ายกูไม่เดินทางสายกลางด้วยกูจะเดินทางซ้ายกระโดดสิงโตไปดิครับซ้ายอะมึงอ่ะ ซ้ายอีกทีซ้ายก็สิงโต ดวงกูทำด้วยอะไรวะเนี่ย ซื้อ200ได้56ก็เหลือจะเชื่อกับตัวเองเหมือนกัน อ่ะ เหลือมัน219ใช่ไหม ไหลข้างนอกเฉย กูจะหมุนให้เหลือ219ซื้อไม้เดียวบ่มคือจบแค่นั้นพอ ค่าเหี้ยอะไรเค็มชิบหาย สิงโตไม่จ่ายกูด้วยเอ้าเยี่ยมไปเลยกู วายมาอ่ะกูได้เล่นอยู่สวยงาม ขอไหลข้างนอกหน่อยละกันนะ ไหลเหรอวะข้างนอกกูก็ไม่เห็นไหลแล้วทุกคนเฮียก็ไม่เห็นจะไหลเลยตอนเนี้ย แดกเข้าไปตังกูเนี่ยแดกเข้าไป กดอีกทีกดอีกทีไม่น่าพอแล้วทุกคนไป let's go ไม่พอไม่พอไปเนี่ยซื้อแม่งไม้สุดท้ายเนี่ยเสี่ยงดวงไปเลยฮะ มาดีมาดีทำไมมันขึ้นติดลบ4 บาทให้กูด้วยเนี่ยกูก็งงเหมือนกัน มา ซ้าย เอ้าได้แทงไหม ให้กูได้แทงมึงหน่อยเถอะ ซ้ายย้ำไปหนึ่งทีสองดาบฟันไปพ่อโอ้โหโดดเป็นกบ แทง อย่าตบอย่าได้สวนนั่นไงมันสู้มันสู้ ตรงกลางย้ำอีกทีสองดาบได้ฟันไหมพ่อ ได้ฟันมาเฮ้ยดอกนี้ได้ฟันกำไรแหละกำไรแต่มึงจะสวนกูทุกดอกไม่ได้นะขวาไม่ไปกลับไปซ้ายเขาเรียกว่าสับขาหลอกแต่โดดเป็นกบเลยเว้นขวาเรียบร้อยออกจากเกมฮะ แต่กำไรยื้อ ก็ได้กำไรยื้อ โอ้โห ฟันมาไม่รู้กี่รอบฟันมา 4-5 รอบเพิ่งได้กำไรรอบนี้ น้ำตาจะไหล น้ำตาเฮียไหลภาคน้ำตาไหลภาค ไปดีไปอีก200ไปอีก200กำไร700เหลือ26 บาทเยี่ยมเหมือนกัน กูจะฟันจนกว่ากูจะได้กำไรอ่ะวันนี้มา แต่กูไม่เติมเพิ่มนะกูบอกกูพูดไปงั้นแหละ ขวาไปก่อนฮะสิงโตรอต้อนรับ กำไรไม่ต้องเอาอะไรเฮียกูจะกำหมัดละ ฟันไปหนึ่งทีโดดหลบเป็นกบอีกแล้วครับฟันอีกหนึ่งทีดองดาป้า อ้าว120ส่วนทุกดอก ส่วนทุกดอก ขวาจิ้ม จิ้มโดดเป็นกบขวาย้ำอีกหนึ่งทีจิ้มจิ้มกระโดดได้ มึงโรนัลโดหรือเปล่ามึงหลบขนาดนี้ก็ฟันไปอีกหนึ่งทีสองดาบกำไรอีกหนึ่งรอบน้ำตาจะไหล กำไรอีกหนึ่งรอบน้ำตาจะไหลตรงกลางสองดาบไปฟัน ดอกนี้แน่นอยู่แล้วก็ตบกูออกเกม <laughs> กูเลยยังชอบจริงๆมารอบนี้กำไรอีกหนึ่งรอบน้ำตาจะไหลฮะ378ยังห่างไกลกับคำว่าทุน เขาเรียกว่ายังห่างไกลกับคำว่าทุนซื้อดิ9 บาทนี่ซื้อเป็น9 บาทด้วย300มา มันต้องกลับมาทุนแล้วมันต้องกลับมาทุนของเราแล้วรอบเนี้ย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายตรงกลางครับเดินทางสายกลางแทงไปก่อนหนึ่งทีป้าบโดดหลบเป็นกบ ตรงกลางหนึ่งทีสิงโตรอต้อนรับโบ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีชอบทางหลายๆเป็นคนหลายๆขวาอีกหนึ่งทีสองดาบฟันไปดอกนี้จึกๆไป180แต่กูไปซื้อไป300และเหลืออีกชีวิตเดียวด้วย เหลืออีกชีวิตเดียวด้วย ซ้าย ตรงกลางดีเดินทางสายกลางอ่ะ อย่าเพิ่งตบอย่าเพิ่งตบเรียบร้อย ซื้อ300ขาดทุน ขาดทุนอีกแล้วฮะ297 บาท ให้กูได้กำไรหน่อยเถอะเพื่อนกูเล่นมึงมาไม่รู้กี่รอบกูก็ไม่เคยจะได้กำไรกับเขาสักที บอกเลยว่ามีเท่าไหร่ลงให้หมด หมดหน้าตัก หมดหน้าตัก ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดีขวาครับเป็นคนร้ายๆอีไงคนร้ายๆโดนตบไปดิคนร้ายๆคนร้ายๆอ่ะ ซ้ายไปดิทางดีทางสว่างนี่ไงโดนหลบโดดหลบเป็นกบอีกแล้วกู ซ้ายไปอีกหนึ่งที มึงจะโดดอะไรขนาดนั้นมึงแข่งกระโดดไกลไหมไอ้เวท มา โดดอีกแล้วซ้ายกลับไปซ้ายทิม ทิมโอ้โห มึงก็หลบกูเกินมึงกะไม่ให้กูเล่นเลยหรือยังไง ตบกูให้หมดหมดไปซะตังเนี่ย ตบให้หมดหมดไปซะตังเนี่ย ตรงกลาง ทิมหลบได้ ซ้าย ทิมเพิ่งจะได้ทิมกับเขาแล้วก็ตบสวนกูไหมอันแน่ยังใจดี พ่อหนุ่มคนนี้มันยังใจดีขวา ทิมหลบอีกแล้วซ้าย ทิมหลบอีกแล้วโอ้โหมึงเนี่ยสมควรไปโอลิมปิกมึงเนี่ยโอลิมปิกไอ้เหี้ยโอลิมปิกชายเดี่ยวอ่ะมึงอ่ะ ขวาฟันสองดาบ หลบอีกแล้วครับ ตรงกลาง ให้กูได้ฟันมั่งเถอะ แล้วก็ตบขาดทุนไหมรอบนี้324 บาทไม่แน่ใจ เฮียไม่แน่ใจ324มึงก็ยื้อกับกูอยู่อย่างนี้แหละอะ เอ้าขาดทุนนิดหน่อย ขาดทุนนิดหน่อยถือว่าใช้ได้ ไปต่อ ขอได้กำไรหน่อยเดี๋ยวเพื่อนขอสองดาบสักสี่ทีได้ไหมนี่ยังไงโลภด้วย 2-3 ทีไม่เอาเอาสี่ เอาไม่ให้เจอสิงโตก่อนดีกว่าตอนเนี้ย ขวาไป รอบนี้เปิดได้สวยไม่เจอสิงโต ตรงกลางไปเอ้ยยังรอดแต่ยังโดดเหมือนเดิม ขวาอีกหนึ่งทีสองดาบฟันดบได้อีกแล้ว ขวาอีกหนึ่งทีสองดาบฟันหลบได้อีกแล้วไปแข่งซะโอลิมปิกกระโดดไกลชายเดี่ยวมึงอะกระโดดไกลชายเดี่ยวซ้าย ได้แทงสักที ตบด้วยแทงไม่พอตบด้วยฮะ ตรงกลางสิงโตรอรับ ซ้ายอ้าวได้แทงอยู่อ้าวโดนหลบย้ายกลับมาขวา แทง90แล้วก็ตบแล้วก็ออกเกม ตบแล้วก็ออกเกม มึงไม่คิดที่จะให้กูได้กำไรกับเขาบ้างเลยเหรอ ไหลข้างนอกก็ได้วะ ขออีกสองทีไปเอาบิ๊กวินข้างนอกมาจัดมาเมกะ222เมกะ222กลับไปอาเบดสุดท้ายถ้าดอกนี้มึงไม่จ่ายกูกำไรกูก็จะหมุนทิ้งแล้วก็ออกซะเกมเนี่ย ค่ายมึงเนี่ยอย่าได้พบได้เจออีกเลย เดินทางสายกลางไป ฟันหลบเป็นโกบ กูจะย้ำแต่ตรงกลางกูประชดชีวิตด้วย กูประชดชีวิตด้วยกูจะย้ำจนตรงกลางเนี่ยมา ตรงกลางก็โดนตบไป2ทีละฮะ กูย้ำแต่ตรงกลางเนี่ยมา กูก็จะกะมึงทำไมกับกู หลบไปดิ หลบไปดิ โดดไปโดดให้ขาเป็นเหน็บอะมึงอะ โดดให้ขาเป็นเหน็บไปเลยมึงอะ ฟันนะ กูจะฟันให้ได้อะมากูจะกดแต่ตรงกลางอะ มาดิ มาดิดื้ออะดื้ออะทำไมอะกดแป้งแต่ตรงกลางอะไรมา มันชักจะยาวนานแล้วนะเพื่อน มันชักจะยาวนานเกินไปแล้วเพื่อน318ไม่พอด้วยเบ็ดนอกเลยแล้วกัน ให้มันหมดไปซะกูเริ่มไม่อยากเห็นหน้ามึงละ ให้มันหมดไปซะมันเริ่มไม่อยากเห็นหน้ามึงละ นี่ แดกซะตังกูอะแดกไปซะ เป็นไงล่ะ หวานเจี๊ยบไหมตังกูอะอร่อยไหมหอมไหมฮะหอมไหมเงินกูเนี่ย ไอ้ jili ไอ้เวนแดกแม่งทุกเกมตั้งแต่เปาวุ้นจิ้นยัน Roma X กูฟ้องค่ายมึงด้วยเดี๋ยวกูจะฟ้องค่ายมึง โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Roma X กับค่าย jili ก็โดนไปตามระเบียบพูดถึงค่าย jili ทีไรโดนแดกทุกทีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 มาด้วยแล้วกันทุกคนรักเฮียก็จะเลิกละเลิกจ้ะกูจะเลิกเล่นละค่ายมึงเนี่ย jili นะถ้ามึงยังไม่จ่ายกูนะ ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น ไอเวสิงโต